สวัสดีค่ะ สาวดอย อยากเล่าค่ะ อิงอิงมาเกาหลีปี 2017 นะคะ กับเพื่อนอีก2คนก็คือมาด้วยกัน 3 คนนะคะ ใน 3 คนนี้คือ อีกคนนึงก็เป็นไทลื้อ อีกคนนึงเป็นอีสาน แล้วก็อิงอิงเป็นคนอาข่านะคะ ก็ตอนที่อยู่ที่ไทยก็ไม่ได้รู้จักกัน คือมารู้จักกันเพราะว่านายจ้างเกาหลีเขาเลือก เรา3คน มาด้วยกันนะคะ ก็เลยมาเจอกันที่ เกาหลีนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนที่เป็นคนอีสานนะคะ คือเขาชอบเล่นแอปหาคู่ของเกาหลีนะคะ คืออิงอิงกับเพื่อนอีกคนนึง คือไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเล่นเลย แต่ว่า เพื่อนอีสานคนนี้เขาชอบเล่นแอปหาคู่ของเกาหลีนะคะ แล้วทีนี้ พอมาวันหนึ่ง เพื่อนอีสานคนนี้ก็บอกว่าเขาจะไปเดทกับผู้บ่าวเกาหลี ช่วยไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม แล้ว ทีนี้อิงอิงกับเพื่อนที่ไปไทยลือก็ไปเป็นเพื่อนด้วยนะคะวันนั้น ตอนนั้นคือ เป็นกลางคืนแล้วนะคะ เป็นวันหยุดก็เลยสามารถไปได้นะคะ ผู้ชายเกาหลีคนนั้นก็เขาก็มารอรับที่ใต้ตึกนะคะ แล้วก็เราก็แต่งตัวออกไป ก็ ไปนั่งกินข้าวที่ร้านร้านหนึ่ง จะว่ากินข้าวไหมก็ไม่เชิงนะคะ คือเขาก็สั่งไก่ ใส่สั่งกับแก้ม ดื่มกับเบียร์อะไรประมาณนี้นะคะ คือตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะว่า เขาคิดกับคนไทยแบบนี้ ผู้หญิงไทยแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็ระหว่างที่กินไป ก็คุยไป เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปประเทศไทยนะ เขาเคยไปพัทยา มีผู้หญิงสวยๆมากเลยอะไรประมาณนี้ ก็รับฟังแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็นั่งกินไปกินมาพอกินเสร็จ ก็ ออกไปก็ไปขึ้นรถก็นึกว่ากินข้าวเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านเลย แต่ไม่ใช่เลยนะคะ พอขึ้นรถปุ๊บ คือมันจะมีโรงแรมอยู่ใกล้ๆกับร้านที่ไปกินนะคะ แล้วทีนี้พอขึ้นรถปั๊บ เขาก็ขับไปแต่มันไม่ใช่ทางที่จะกลับบ้าน คือเขาเลี้ยวรถ เพื่อที่จะเข้าไปในโรงแรมนะคะ ก็พออิงอิงกับเพื่อนเห็นปุ๊บ ก็ ก็ร้องแทบไม่ทันนะคะ บอกเขาว่า stop stop คือไม่ได้ คือตอนนั้นคือเพิ่งมาแรกๆเพิ่งมาเกาหลีแรกๆไม่รู้ภาษาเกาหลีด้วยก็เลยต้อง สื่อสารกันแบบใช้ภาษาอังกฤษบ้างใช้ภาษามือบ้างอะไรประมาณนี้นะคะก็บอกให้เขาหยุดเขาก็ตกใจว่าทำไมอะไรประมาณนี้ ก็เลย เราก็บอกว่าเข้าโรงแรมไม่ได้ แล้วทีนี้สีหน้าของผู้ชายเกาหลีคนนั้นก็ ไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ตอนแรกเขาก็เฮฮาร่าเริงแจ่มใสคุยกันดีนะคะแต่พอ เราบอกว่าไม่ให้เลี้ยวเข้าโรงแรม ไปไม่ได้สีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะคะคือ ตอนแรกเขาคิดว่าผู้หญิงไทยเป็นคนที่ง่ายๆกินข้าวเสร็จคือเลี้ยงข้าวแล้ว พาไปนอนได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า เขาบอกว่าจากที่เขาเจอมา คือเขาไปเที่ยวที่ไทยมาหรือแม้แต่ที่เกาหลีคือคนที่เขาเจอมาคือมันง่ายไงคะ เลี้ยงข้าวแล้วก็ พาไปนอนได้เลยอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ไปเที่ยวพัทยามาคือเขา ไปในสถานการณ์ในสภาพแบบนั้นเขาก็คิดว่า ผู้หญิงไทยเป็นคนแบบนั้นกันหมดแต่ คือก็แอบเฟลเหมือนกันนะคะที่เขา คิดกับผู้หญิงไทยแบบนั้นแต่วันนั้นเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า อิงอิงกับเพื่อนเนี่ยไปกัน3คนใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ก็เขาก็ยอมพากลับ บ้านโดยดีนะคะแต่ก็ ไม่อยากจะคิดเหมือนกันว่าถ้าอิงอิงกับเพื่อนอีกคนนึงปล่อยให้ เพื่อนอีสาน ไปกับผู้ชายเกาหลีตามลำพังวันนั้นเขา อาจจะ ขืนใจหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ด้วยความที่ผู้ชายเกาหลีมีแค่คนเดียวใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยมี3คนเขาก็ อาจจะไม่กล้าทำอะไรตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่า ผู้ชายคนเดียวแต่ว่าจะพาผู้หญิง3คนเข้าโรงแรมยังไงคือเขาคิดอะไรอยู่ก็คิดเหมือนกันว่า คือ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะคือแบบคิดไม่ตกนะคะเพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่แบบว่ามันเป็นม่านรูดนะคะคือมันไม่ใช่โรงแรม หรูหราอะไรที่แบบ คนเขาไปเช่าอยู่แบบ เป็นเดือนหรือว่าเป็น เป็นนานๆ คือมันเป็นม่านรูดที่เวลาผู้ชายกับผู้หญิงเขา ไปนอนแบบแค่แป๊บๆแล้วก็ออกมา มันเป็นม่านรูดแบบนั้นนะคะ คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ คือไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเขาคิดอะไรอยู่ที่จะพาเข้าโรงแรม ทั้งๆที่มันมีผู้หญิง3คนนะคะ ก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนกัน แต่วันนั้นก็เขาก็พาไปส่งบ้านด้วยดีนะคะ แล้วพอ หลังจากวันนั้นคือ เพื่อนบอกว่า เขาบล็อก เขาไม่ติดต่อไม่อะไรเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าอ๋อ เขา ที่เขาหายไปแล้วก็ที่เขาไม่ติดต่อเลย เพราะว่า ไม่ได้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คือก็บอกเพื่อนว่าผู้ชายแบบนี้ไม่ต้องเอาอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาคิดแต่จะเอา อิงก็ เพิ่งเคยเจอครั้งแรกประสบการณ์ที่แบบว่าผู้ชายจะพาเข้าโรงแรมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะคะคือไม่เคยเจอจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีแบบนี้จริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาอิงก็ใช้ชีวิตมาแบบ อยู่ในกฎเกณฑ์ของ ในศูนย์ คืออยู่กับ ซิสเตอร์คุณพ่ออะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เจอไม่เคยเจออะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็แอบตกใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ พอผ่านไป เพื่อนที่เป็นคนอีสานคนนี้ก็ยังเล่นแอปหาคู่แล้วก็ยังหาคนคุยไม่เลิกนะคะ ก็คือคุยไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจออีกผู้ชายอีกคนนึง แล้วเพื่อนก็มาชวนอีกว่าไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม ผู้ชายจะมารับไปเดท รอบนี้ อิงอิงกับเพื่อนที่เป็นคนไทยใหญ่ ก็ไม่ไปแล้วนะคะ บอกให้เพื่อนไปคนเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าแอบตกใจวันนั้นยังไม่หายนะคะ ก็เลยหลังจากวันนั้นก็ไม่ไปแล้วนะคะ เพื่อนก็ไปคนเดียวนะคะ แล้วทีนี้ พอเพื่อนกลับมา เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่า ผู้ชายคนนั้น แอบเตรียมรถแบบเหมือนที่นอนนะคะ ก็คือ รถเนี่ยมันไปเบาะนั่งปกติใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาปรับเบาะเหมือนกับเป็นคือนอนได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาเตรียมพร้อม ที่ จะ คืออย่างที่รู้ๆใช่ไหมคะ <laughs> ว่าหมายถึงอะไร คือเขาเตรียมพร้อมที่จะเอากันอยู่แล้วนะคะ แล้ว ทีนี้ เพื่อนก็บอกว่าไม่ได้ เพื่อนก็ไม่ได้ให้ค่ะ พอไม่ได้ให้ปุ๊บ ผู้ชายคนนั้นก็หายไปอีกนะคะ คือตั้งแต่วันนั้นคือผู้ชายคนนั้นก็ติดต่อไม่ได้ แล้วก็ไม่เพื่อนก็ไม่ได้คุยกับคนนั้นอีกนะคะ แต่เพื่อนก็ไม่เข็ดนะคะ ก็ยัง เล่นแอปหาคู่แล้วก็ยังคุยกับคนอื่นเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ คืออิงอิงเนี่ยไม่ชอบผู้ชายเกาหลีเลยนะคะ ไม่ใช่เพราะว่านิสัยหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สเปคสำหรับอิงอิงเลยนะคะ อิงอิงก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับผู้ชายเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เพื่อนเนี่ยชอบผู้ชายเกาหลีใช่ไหมคะ ก็เลยไม่แปลกที่ชอบหาคนเกาหลีนะคะ หากใครมีเรื่องอะไรสงสัยก็สามารถมาสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ